เอาอีกละ เก้า สุภัสสรา กับเกรท วรินทร แอ๊วแบบนี้มีกลิ่นชัวร์ อิวอาว แอ๊วเอิญ กันตลอด สำหรับคู่จิ้นที่ใครใครหลายคนเชียร์อย่าง เก้า สุภัสสรา กับเกรท วรินทร อย่างล่าสุดที่หนุ่มเกรทลงภาพตัดเล็บตัวเองโชว์พร้อมแคปชั่นว่า เกรงรอ10วิ แฮชแท็กตัดเล็บไม่ตัดใจ สาวเก้าก็โผล่เข้ามาหยอดแอ๊วทันทีว่า อยากตัดผมแต่ก็กลัวจะยาวไม่พอที่จะมัดใจเธอ เกรทก็ตอบกลับว่า @สุภาสรา SP มอเตอร์เรือของเรา เรียกว่าแอ๊วกันไปมา จนแฟนๆต้องร้อง เอ๊ะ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 ไปตามตามกัน นอกจากนี้อีกหนึ่งคู่จิ้นของหนุ่มเกรทอย่าง แจ็คกี้แม่น้องบองก็โผล่มาเชียร์ว่า @สุภาสรา SP นั่นไงมีกลิ่นอีกแล้ว ว่าแต่หยอกกันไปหยอดกันมาแบบนี้ ระวังผีผลักเข้าจริงๆ แบบไม่รู้ตัวและไม่ทันตั้งใจกันนะจ๊ะเก้าเกรท